สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮามีน้ำพริกปลาทูกับขวัญตาสาวสวยประจำซอยอะไรนะ
ซอยลุงตำส้มตำลุงพล
<laughs> สาวสวยเฮามากินข้าวนำด้วยพี่น้องเอ้ยแซ่บๆกินไปเลย กินให้เขาดู เดี๋ยวป้าจะถ่าย มีหน่อไม้น้ำพริกปลาทูข้าวใส่กรอกทอด เอามาต้มบ่แม่นทอดแล้ว อร่อยไหมขวัญ
อืมแซ่บหลาย
อ่าขวัญบอกว่าแซ่บหลาย เอากินไปสิเบิ่งป้าจะเป็นคนไทย กินให้เขาเบิ่งเออมุมมับมุมมับเป็นตาแซ่บนั่นละ เออ นั่นละเห็นบ่เป็นตาแซ่บคัก
อืม
บุยบ้ายบุยบ้ายเอาเลยเอาผักม่วนลงไปเอาเอ้ยมากินข้าวนำกันเด้อน่ะ ขวัญตาเราแน่นอนมากทำคลิปให้เป็นดาราให้ป้าวันนะ
อืม
จะได้เข้าอยู่ ยูทูบ แล้วขวัญตาเรา ทั่วโลกนะขวัญตา
อืม
อืม
รู้กันหมดแล้ว เจ้านี่ตามถูกแล้ว
<laughs> น้ำพริกปลาทูแซ่บๆได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งไอ้ขวัญตากินคักอืมแซ่บหลายเด้อ
แซ่บหลายเด้อ อืม
คำใหญ่บูบโลดเอาอ้ำนานเห็นบ่เป็นตาแซ่บแห้งพี่น้องเอ้ยขวัญตาเฮากินอืมบุบอืมกินน้ำพริกอันนี้นะผักอันนี้นะตำลึงมันจะทำให้ระบายนะขวัญ
อืม
หน่อไม้อร่อยไหม
จำจะแข็งไหม
มันก็แข็งแล้วหน่อไม้อยู่ในอันนั้นน่ะหน่อไม้มันขึ้นยาวอะนะมันมันขึ้นยาวแล้วอะนะ
อืม
ถ้ามันตุมุติ
ตรงนี้มันแข็ง
อืม
อืมผักโป๊ะ
ถ้ามันตุมุติมินะอ่อนเราก็กินตรงอ่อนๆมันทั้งน้ำลายออกแล้วเห็นไอ้ขวัญกินน้ำลายออก <laughs> เดี๋ยวก่อนนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งทั้งปุ่นเออทั้งปุ่นบ่เบิ่งดอกเสือบ่ใส่ตรงโน้นไม่ดูหรอกมาเบิ่งมาแสนรู้เฮาหมาน่ารักมาเฝ้าเจ้าของรูปหล่อขนาด เฮ้อติงลี่ติงลี่กับหวานเอ้ยแหลมติงลี่กับไอ้แหลมอ่าน่ารักแห้งพี่น้องเอ้ยเบิงเบิงเบิงเป็นไงกินข้าวยังลูกติงลี่กินข้าวยังลูกติงลี่น่ารักนะกับแหลมแหลมแหลมก็อ้วนมากเลยตอนนี้ไอ้ติงลี่หมาที่แสนรู้ที่สุดไล่รถมอเตอร์ไซค์อ่ะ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 ตั้งหลักจะไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ้ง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 เห็นรถมาตั้งหลักสิไปอย่างเดียวอืมโอ้พ่อเขามาเหรอมิน่าล่ะพ่อมาไปปุ๊บเลยสวัสดีจ้าคลิปนี้ก็พอสำนีก่อนเนาะคลิปหน้าเจอกันไหมสุดสวยสุดหล่อทั่วโลกบ๊ายบาย